สวัสดีพี่น้องปองปาย พบกับช่องมหานัดคนไทยบ้าน Channel มาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้บ้านหนองบัวแดงอำเภอบ้านบึงนั่นบ่จังหวัดชลบุรีพี่น้อง ถึงรถแห่ถึงหมอลำวงใหญ่พี่น้อง ซื้อยาแก้ปวดกระจายเสียนน้ำเด้อเจ้าสิเต้นจนปวดขาแล้วมื้อนี้ นี่พี่น้องกระเทยตีแย่งบักอันนี้แหละนี่
โอ้ย
นาประเมนเขมิ้นพัดถิ่นวะ <laughs> ตอนนั้นก็ตีแย่งกันนะ บุ้ยคักว่าวันนี้หั่น
โอ้ย
ยังอีก
ไปไปหาเห็ดหอยเนี่ยไปกระเทยหน่อย
กระเทยน้อยเฮ็ดใส่กระเทยเนี่ย <laughs>
ที่ว่าทางขึ้นขึ้นได้ป่ะนี่
อันนี้กระเทยเท่าพี่น้องนี่นะ นี่แหละผู้แพ้เชื้อเขานี่ เออ ฮ้อนดีๆว่ะ เตรียมมาเตยมาห่าวจวดจาดฟาดบึมเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่ก็บ่กว้างดอกปานไหนดอก บรรยากาศพี่น้องเวทีใกล้สิแล้วแล้ว ประมาณจัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือติดประดับ กับเช็คระบบอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วล่ะพี่น้องก็สิทันอยู่ดอกพี่น้อง
เอาอันไฟไฟออกแล้วเขาสั้นให้นี่ได้ปะ
เอ้ยตายยีเสียแล้วไปตัวเนี้ย เสีย
เรียก
เออ ทีมบ่รับบ่นอนพี่น้องบ่ได้มาเดี๋ยวนี้ทีม อันสายันสาวมาแทนพี่น้องจากอุบล บรรยากาศ อุ้ยนะ ดินมันเป็นดินแบบ อัน มันบ่เละหรอกแต่มันเป็ดไหมพี่น้องมันเป็นยังไงบุนี่ บรรยากาศรอบๆพี่น้อง มีสวนสนุกนำพี่น้องข้างหน้านี่ เดี๋ยวเมียมาเว้าใหญ่
เอามาขึ้นไปก่อนสั่นกันนะเอามาขึ้นไปก่อน
เป็นอย่างเมียจังได้มาคุมนะ
มือเรื่องจะเห็ดไหม
บอนี่ที่บอกว่าน้องนี่ออกว่า
ยังอีกปีกบ่
ออกใจบอกว่าเฮ็ดงานในผมเลยผมตัวนี้
เออ มีผมตอนนี้ตัวยังได้อยู่ด้วยนี่
บอกว่าเราบอกว่าคนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเลย
คนแกนรถแก่นเมื่อกี้ไม่ไปอยากอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากดู
กันหน่อยๆเทก่อนไม่ไปอยากไหวเลย
เออ
ฮะ
เดี๋ยวปืนยิงขึ้นรถเลย
อะไร โอ้ยมันติดแพงข้างหน้าพอเดียวโอ้ถามอีกแล้ว
กินข้าวไปเจ้ เรากินเลพี่น้อง
โอ้ยเขาอยู่ใส่ป้ายโฆษณาอยู่หมอลำของบ้านเขามี
เจี๊ยก่อนเราหิวข้าวเลย
ป้ายโฆษณาสิบอันพุ่นน่ะ ผู้สนับสนุนไหม ส่วนแล้วก็เครียดเลยนี่ โอ้ย เอาว่าถามเราจะไปฆ่าใจกันสิ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาจวดจาดฟาดบึ้มเด้อพี่น้องเด้อมือนี่ ตายห่านพี่น้อง พากันพักลมพักเงาพี่น้องนี่ตายห่านก็มี อีหยังนะโอ้ล่นกูว่าแล้ว โยนมาถึงมือล่นจะได้นอดนะ อีหยังลุงเต็ม เอาอะไร
เอาน้ำมากินนะ
เอาน้ำมากินแน่หิวน้ำตี
เอาน้ำมากิน
เออพ่อใหญ่เต็มหิวน้ำแล้วพี่น้อง ลูกสายเจ้าสิกินน้ำเจ้ เอา กินพ่อเอากินเอากิน เต็มเต็มหิวน้ำแล้วพี่น้อง บุ้ยตัดผมใหม่คือรอแท้วะ โอ้ย บ่พอใจบ่
โอ้โหใจเว้ย
บ่พอใจเว้ย เนี่ยที่เอามาน้ำรถคอยเยก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เคลียร์บัญชีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเยเต็มแกล้งคอยพี่น้อง
มามามาเลย ไปยังไงเอามาไปทุกคน
เหลือแต่เพียงหลังพี่น้องแล้วก็จอขึ้นเลย เอาขึ้นบ่
ยังยังเรียกแฟนบ่
ขึ้นทางไหน
เอาคือบ่เรียกมันแล้ว เรียกขึ้นไปพุ่น
อ้าวยังกับบัดนี้ วางก่อน ลากเปลี่ยนออกก่อนโอ้ตายขี้ฝุ่นเขาดังนะ บุ้ย พลังคนแบกเปลี่ยนโรเบิร์ต เอาทันโลทุกทีจะ <laughs> ทันโลเมื่อย
บ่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  บ่
กระเทยน้อยบ่ไหวแล้วเตี้ย
เดี๋ยว
ถือกแดดเผาดำปีๆละบัดนี้
ใต้ตะเกียบนี่ใต้บอกเขาว่าตัวใต้ตะเกียบนี่แม่นี่แม่ ตีมสั้นหกนี่แม่ตีมสั้นหกนี่แม่
อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ